ระหว่างนี้นะฮะผมขอส่งน้องๆลงไปซับหน้าอีกแป๊บนึงนะฮะ น่าจะเหนื่อยกันใช้ได้เดี๋ยวเรากลับขึ้นมาคุยกันอีกทีนึงอีกนิดนึง สุดยอดสุดยอดสุดยอด เก่งมากครับ
สวัสดีทุกคนค่ะก็
เป็นยังไงบ้างครับพี่ดูน้อง
ดีมากแบบพูดกับพี่ตลอดเลยว่าแบบว่าเฮ้ยเก่งมากเก่งมากอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆชอบตั้งแต่ MV เลยค่ะรู้สึกว่าอาจจะต้องกลับไปดูอีกรอบ
ๆ
เพราะว่าแบบอย่างที่พี่สองบอกว่าอาจจะมีแบบตีความหรืออะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าแบบมันละเอียดมากอาจจะต้องกลับไปดูแล้วก็ เมื่อกี้ perform ของน้องๆมันแบบดีมากๆคือจริงๆเห็นมาตั้งแต่ในรายการแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเติบโตขึ้นไวมากๆแบบภายในเวลาไม่กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึก ดีใจดีใจกับน้องๆในวันนี้ด้วยค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทุกก้าวหลังจากนี้ค่ะก็ขอให้ทุกคน สู้ๆนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตกับการเป็นศิลปินอย่างมีความสุขที่สุดค่ะจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครับพี่เองขอบคุณครับ มาคนต่อไปครับ เป็นต่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ต่ออยู่นู่นโทษครับผมหาไม่เจอ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะดู performance
ผมว่ามันสุดยอดมากหมายถึงว่าเมื่อกี้ตอนที่ดูจบอะไรเงี้ยผมว่า พอเราไล่ดูมาตั้งแต่ การพูดถึงคอนเซ็ปต์ของ พี่ๆคนทำงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยรวมถึง ดู MV ต่อมาแล้วก็ดูเป็นโชว์อะไรเงี้ยผมว่าหมายถึงว่า dynamic ของความรู้สึกมันขึ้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 นมาเรื่อยๆเลยแต่ว่าพอเรารู้ backstory เข้ามาเราได้เห็นภาพเราได้ฟังเพลง คือมันก็สุดยอดมากแล้วในการที่หมายถึงว่า สื่อสารอะไรหลายๆอย่างในเพลงแล้วหมายถึงว่าทุกอย่าง มันมีความหมายและมันมีคอนเซ็ปต์ที่ผมรู้สึกว่า มันกลมกล่อมแล้วมันก็พิเศษด้วยอะไรเงี้ยและยิ่งหมายถึงว่าพอน้องๆทุกคนอะไรเงี้ยก็ พอมา perform จริงๆตรงเนี้ยก็รู้สึกว่า มันก็สุดยอดไปอีกแบบหนึ่งหรือว่าความสามารถของเขาหรือแม้กระทั่ง สิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดอะไรหลายๆอย่าง มันก็โผล่ออกมารวมถึงเสน่ห์แล้วก็ มุมหลายๆมุมที่เราไม่ได้ expect มาก่อนอะไรเงี้ยผมว่าพอดูจบเรารู้สึกว่า เขายกระดับอะไรหลายๆอย่างจริงๆอะไรเงี้ยภูมิใจในทุกคนแล้วก็ support สุดชีวิตครับผม
โอ้ยแสดงว่าคุณ support ขนาดนี้คุณต้องเต้นแล้วเปล่า
ให้ผมตีลังกาดีกว่า ครับ ครับผม
โอเคโอเคไม่งั้นเดี๋ยวให้คนข้างๆคนเขาเต้นก็ได้
อุ้ยเขาอยากเต้นมานานแล้วเขาบอกผมเนี่ยคนเนี้ย
มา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 นะเป็นไงครับพี่พีคุณพร้อมเต้นยังเนี่ย
พี่เจเจอยากเต้นมาก เขาสะกิดพี่ตลอด
โยนอีกแล้ว
คือเมื่อกี้ดู MV แล้วแบบเฮ้ยพี่อยากเต้นอยากเต้น
โยนตลอด เขาพูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
พูดหรือเปล่า
เอ้ย แต่เป็นยังไงครับพี่ดู
ครับ
MV ดู perform เรื่องไหน
น้องอโปชุดสวยมากๆดีใจครับจริงๆอาบิวกินพูดถึง MV พูดถึงตัวเพลงไปหมดแล้วแหละจริงๆรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจในตัวน้องๆทุกคนมากกว่าครับผมเห็นความพยายามเห็นความตั้งใจของเขามาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ 789 Survival แล้วก็จนมาถึงตรงนี้แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับน้องๆหลายๆคนในวงเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยก็รู้ว่าเขากดดันขนาดไหนเขาเครียดขนาดไหนวันนี้ก็คงเป็นอีกวันหนึ่งที่เขาภูมิใจในตัวเองมากๆและพี่ก็เชื่อว่าทุกๆคนตรงนี้ก็น่าจะภูมิใจในตัวพวกเขาด้วยเหมือนกันครับ
โอ้โห สุดยอดสวยสุดขอบคุณครับ ต่อไปฮะคนนี้เราไม่คุยด้วยแบบไม่ได้เลยจริงๆผมรู้สึกว่าแบบเป็นคนที่ผมอยากคุยด้วยมากๆหนึ่งคนเลยครับ น้องยูวาตานาเบะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ
แล้ว perform ของเพื่อนล่ะ MV ของเพื่อนๆล่ะเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง ครับผมได้ดูไหมเราอันนี้เราได้ดูครั้งแรกปะ
ไอ้ครั้งแรกเหมือนกันครับครั้งแรก
คือไม่ได้แอบไปแอบดูเขาซ้อมอะไร
ไม่ครับไม่ดูเลย
เลยใช่ไหม
ใช่อยากมาเซอร์ไพรส์วันนี้เหมือนกันฮะเลยแบบห้ามใจตัวเองไม่ดูเลย
อ่ะ โอเคถ้างั้นต้องมาครับความรู้สึกตอนนี้เลยสดๆใหม่ๆเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห พูดไงดีคือเหมือนมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันมากเลยอะจนผมแบบไม่รู้จะมองอะไรก่อนดีตรงนี้ก็ตุ้มตามตุ้มตามอยู่อย่างนี้คือแบบ ก็ ตกใจฮะรู้สึกว่ามันเป็นงานเหมือนเป็นงานอาร์ตชิ้นหนึ่งที่แบบสุดยอดมากๆฮะแล้วก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่แบบผมได้อยู่กับเพื่อนๆผมก็เห็นความตั้งใจของเพื่อนๆที่ ทุ่มเทมากๆจน มันถึงได้สิ่งนี้มาครับก็เลยก็ชื่นชมเพื่อนๆมากๆฮะแล้วก็ภูมิใจจริงๆครับที่พยายามกันแล้วก็ พยายามแล้วก็ พูดไงดีอะ ครับก็ยังไม่ ครับ แค่นึกคำไม่ออก ครับ ก็เอาเป็นว่าผมดีใจกับเพื่อนๆจริงๆครับที่ภาพที่เคยวาดฝันไว้มันออกมาเป็นความจริงแล้วครับ
น่ารักมากๆน่ารักมากผมขอเสียงปรบมือให้น้องยูหน่อยครับ น่ารักมากน่ารักมาก
ขอบคุณครับ
มาต่อไป เราก็ต้องคุยกับ ไอ้ หนุ่มหล่อนั่งเรียงกันอยู่ข้างหลังนี่หน่อยได้ไหม คือคุณกินไปทั้งแถวเลยอะ คนเยอะมากอ่ะคนแรกเลยฮะ leader ครับ leader วงครับ คุณอลันครับ
ก็
เป็นยังไงบ้าง
โทษทีที่ไอซ์คนเยอะ
ครับผมแต่ว่าพวกเราทั้งสองคนก็ภูมิใจในตัว DICE มากๆคือ ก็ พอเราอยู่บ้านเดียวกันเนี้ยเราก็แบบได้ แอบไปเห็นเขาซ้อมกันบ้างแต่ว่า ไม่มีอะไรเทียบเท่า บน stage เมื่อกี้แล้ว แบบกินใจมากๆครับแล้วก็รู้ว่า DICE ทุกคนทำงานหนักมากพวกเราก็เป็นกำลังใจให้ DICE ตลอดแล้วก็ผมอยากจะบอกว่าเขาสมควรที่จะได้อยู่บนเวทีและได้รับความรักจากทุกคนจริงๆก่อนผมจะไปนะครับขอส่งให้บัสอีกคนหนึ่งก่อน
ใครครับ
จินวุคครับ
อุ้ย จริงๆเขามีอะไรอยากจะพูด อ๋อ ว่าไงครับจินวุก
ครับก็อยากบอกเพื่อนๆว่าแบบเก่งมากๆแล้วก็ โชว์ถ้าพูดถึงโชว์จะบอกว่าโคตรแบบโคตรแบบโคตรแบบเท่มาก เท่มาก เจ๋มาก คือดีมากอ่ะแล้วก็ คือจะบอกว่าระหว่างดูโชว์แบบ คือโชว์ดีมากนะแต่น้ำตาจะไหลเพราะว่าเห็นเพื่อนอยู่ด้วยกันทุกคนตั้งแต่รายการแล้วแบบ ไม่รู้แบบอยู่ๆภาพทุกอย่างที่เคยอยู่ด้วยกันอ่ะ มันเข้ามาในหัว อยากบอกว่าในวันนี้เราได้ อยู่ในวงการด้วยกันแล้วแบบเป็นศิลปินด้วยกันทุกคนแล้วแบบภูมิใจมากครับก็เก่งมากทุกคนรักทุกคนมากๆสู้ๆ
โอ้ไม่ใช่ผมเรียกมันกลับขึ้นมาอีกทีเดินร้องไห้กันออกมา ไม่เอาอย่างนี้นะมาผมขออีกสักคนหนึ่งนะฮะ คนนี้น่าจะต้องพูดหน่อย next ครับ
สวัสดีครับ บอกก่อนนะครับว่าตอนเราดู MV เรารู้สึกแบบเหมือนดูคอนเสิร์ตเลยครับพี่ไอซ์คือแบบดู MV แล้วผมแบบ อ้าวแบบ
ใช่ไหม
ใช่มันเหมือนแบบ
เมื่อกี้มันมีตอนแบบเขาใส่หน้ากากออกมาแบบ
ดีดีมากคือใครที่นั่งแถวนี้นี่ผมนั่งแบบ แล้วก็กระทืบเท้าตลอดเลยอะแบบมันมากครับ แล้วก็ ตอนที่เขาเปิด Dance Interlude มาเหมือนกันผมนั่งแบบ อย่างเงี้ยอยู่เป็นนาทีอะพี่ผมแบบผมไม่รู้ตัวผมแบบผมอึ้งจริงๆอะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงรู้สึกแบบดีใจกับเพื่อนๆมากครับผมเพราะว่า เหมือนกับตอนนี้เราก็ได้เห็นชื่อของเพื่อนๆเราอยู่บนเวทีแบบได้เห็นเพื่อนๆแบบเราได้ทำตาม อยู่กับเพื่อนมาตั้งนานแล้วพี่มันแบบ ก็ได้ขึ้นมาอยู่ ด้วยกันแล้วครับ ดีใจมาก
โอเคขอบคุณมากครับ ฮึบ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 ก่อนฮึบก่อนเอาล่ะตอนนี้ผมขอเชิญน้องๆวง DICE กลับขึ้นมาบนเวที